โยโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธสวาคาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสการเรหิยถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามาสาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตเปปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสการเรทุขตาปนาการภูเตปฏิคันหาโต อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาโยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกังสัสสามานาพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสจิกัตตวาปเวเทสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัทธังสัพพยัญชนะเกวระปริปุนังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิตามหังภควันตังอภิปูชยามิตามหังภควันตังศิรสานามามิ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิรสานามามิ โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะตามหังสังฆังอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิรสานามามิ พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวโยจันตสุทธภารยานโลจโนโลกัสสะปะปูปะกิเลสคาตโกวันทามิพุทธังอหะมาทะเรนตังธัมโมปฏิโปวิยาตัสสะสัตุโนโยมาขปากามาตาเพทพินนโกโลกุตโรโยจตถาททิปโนวันทามิธัมมังอหะมาทะเรนตังสังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโตโยทิทาสันโตสุขตานุโพธโก โลลัปปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหะมาทะเรนตังอิเจวะเมกันตะภิปูชนายกังวัตถุตยังบันทยตาภิสังขตังปุญญังมะยายังมะมะสัพพุปัฏฐวามาหุนตุเวตัสสะปะภาวาสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตตวาเอวังชานามะชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเสยยาทิทังรูปูปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารูปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะธรมานุโสภควาเอวังพาหุลังสาวเกวิเนติเอวังภาคาจาปนาสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีพาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมยังโอตินามหาชาติยาชรามะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิทุกโขตินาทุกขปเรตา อัปเปวะนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติจิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสารนังคตาธัมมันจะภิกขุสังคัญจะตัสสะภควะโตสาสนังยถาสติยถาพลังมนสิกโรมะอนุปติปชามะสาสโนปฏิปติอิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสมกาสวาตาตาปาสิลิงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายะยาวาเทวาหิลิโกปินาปฏิชาธนาทังปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิเนวทวายะนะมะทายะนะมันทานายะนาวิภูสานายะยาวาเทวาอิมาสากายาสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุคาหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนาวชาตาจะภาสุวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวาเทวาสีตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาดังสมกาสวาตาตปาสิลิงสัพพสัมภาสานังปฏิฆาตายะยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสัลลานาลามัทังปฏิสังขายโยนิโสคีลานาปัจจยะเภสัชชปริคารังปฏิเสวามิยาวาเทวาอุปนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายาอภยาปชาปรมตายาติ ชลังธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะกล้าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมาสโกมหิกัมมาทายาโทกัมมาโยนิกัมมาพันธุกัมมาปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวมัมเหหิอภินาหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญอหังสุขิโตโหมินิทุโคโหมิอเวโรโหมิอภยาปโชโหมิอานิโคโหมิสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุสัพเพสัตตาอเวราหุนตุสัพเพสัตตาอภยาปชาหุนตุสัพเพสัตตาอนิคาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัตตามาลาติสัมปติโตมาวิคัจฉันตุสัพเพสัตตากัมมสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังกลิสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ สัพเพสัตตาสัทธาหุนตุอาเวลาสุขาชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเถิด